ดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งครับ ต้นเตือนภัยวันนี้จะมาพูดถึงโรคมะเร็ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโรคที่อยู่ไม่ไกลตัวเราเลยนะครับ ต้องระวังมากๆเลยครับ โรคมะเร็งนะครับเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติครับ ที่มีการแบ่งตัวอย่างควบคุมไม่ได้ครับทำให้ก่อเป็นเนื้อร้ายแพร่ไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการแพร่กระจายทางน้ำเหลือง หรือการแพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่อครับ ก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคนี้นะครับเริ่มแสดงอาการของโรคออกมาครับ โดยพฤติกรรมการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมในโลกปัจจุบันนะครับ ทั้งความเร่งรีบ และการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลักครับ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพออยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพของตัวเราเองได้อย่างที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยครับ จึงเป็นเหตุให้ประชากรทั่วโลกนะครับมีอาการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น จนก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างโรคมะเร็งครับ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีอาการของโรคมะเร็งปอดนะครับ ผู้ป่วยอาจแสดงอาการไอหรือเริ่มมีอาการปอดอักเสบ อาการของผู้ที่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อาจมีอาการถ่ายอุจจาระที่ผิดปกติไปจากเดิมครับ หรือผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ จะคลำพบก้อนแข็งๆที่บริเวณเต้านมครับ ถึงแม้โรคมะเร็งนะครับจะเกิดจากหลายสาเหตุทั้งที่สามารถป้องกันได้และไม่สามารถป้องกันได้ก็ตามครับ แต่เมื่อคุณเนี่ยยังไม่เจอกับภาวะโรคร้ายนี้ ทางที่ดีนะผมว่าควรใช้ชีวิตให้ห่างไกลจากความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดเนื้อร้ายจะดีที่สุดครับ และสิ่งสำคัญครับ หากคุณสงสัยว่ามีอาการผิดปกติที่เข้าข่ายนะครับ จะเป็นอาการของโรคมะเร็ง ก็ควรปรึกษาหรือรีบพบแพทย์ครับ เพื่อที่จะได้ทำการรักษาได้ตั้งแต่ระยะแรกๆ ซึ่งยังมีโอกาสที่จะหายขาดจากโรคนี้ได้ครับ สำหรับพฤติกรรมนะครับที่ควรทำและควรเลี่ยง เพื่อห่างไกลจากโรคมะเร็งเนี่ยก็คือเราควรงดสูบบุหรี่หรืออยู่ใกล้ผู้ที่สูบบุหรี่ครับ ควรอยู่ให้ไกลเลยนะครับ รวมถึงหลีกเลี่ยงการดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ รับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการและรับประทานอาหารอย่างสมดุล โดยรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เลือกกินผักผลไม้ที่หลากหลาย เน้นการกินอาหารประเภทธัญพืชและอาหารที่มีกากใยสูงครับ ลดอาหารที่มีไขมันสูง ลดหรืองดเว้นอาหารจำพวกปิ้ง ย่าง และของหมักของดองครับ หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดด หรืออยู่ในที่ที่มีแสงแดดจัดเป็นเวลานานๆครับ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ต้องหาอุปกรณ์นะครับเพื่อช่วยป้องกันร่างกายไม่ให้ผิวหนังของเรานะครับ กระทบแสงแดดโดยตรงครับ และควรทาครีมกันแดดนะครับ ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเรา ออกกำลังกายพักผ่อนดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ รวมถึงหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆครับ ที่ทำให้เกิดภาวะความเครียด และที่สำคัญครับ ควรมีการตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถรับรู้ถึงสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอครับ ไม่มีความสำเร็จใดที่ชดเชยความล้มเหลวของสุขภาพได้ อย่าลืมดูแลสุขภาพของคุณให้ดีในทุกๆวัน รู้ไว้ก่อนป้องกันได้ก่อนที่ภัยจะมาถึงตัวคุณ สวัสดีครับ